มันวิ่งถอยไปแล้ว
ระวังนะ พบกับ Benzkung channel เอายัง <laughs> สวัสดีครับพบกับ Benzkung channel นะครับผม วันนี้ผมมา3คนครับ Benzkung คิววิวแล้วก็พี่บอยครับเราจะมาเล่นนี่เลย รวมกันเป็น6บั้งพอดีฮะ6บั้ง ไหนมันอยู่ไหนพี่บอยยิงมันหมดยัง
ยังมันอยู่ข้างใน เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมจะไปขึ้นเคนแล้วทั้งนั้นนะ
ยังมันวิ่งมาแล้วข้างหน้าเบนอะวิ่งสวนกันอะ
จริงปะ
เห็นนะ นั่นน่ะเห็นไหม วิ่งหลบละ ดูบนเคนด้วยนะมีเปล่าเคนฝั่งนู้นอะ
โอเค
ผมสอยล่วงไปแล้วพี่
ผมจะเข้าบ้านแล้วนะ
ที่เจอละ
โอ้โหเพียบเลยนะระวังนะ เห็นแล้ว
มันอยู่ข้างในวิ่ง เดี๋ยวมันวิ่งมาน่ะเห็นไหม
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ไม่โดนด้วยเป็นไงล่ะ ท่านผู้ชมเป็นไงฮะ สเต็ปการยิงของผม
ร่วง ไม่ร่วง ไม่ร่วงไม่ร่วง
อืมแพ้
หุ้ย ไม่โดนอีกแล้ว
อุ้ยไม่โดน
ล่วงไปดิ
ห้องหัว
เฮ้ยวอดังวอดัง ถ้ามีตัวมาใกล้ผมบอกเลยนะพี่
ได้
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
นู่นมันวิ่งอยู่ข้างในนู่น
อยู่ไกลๆนู่นเห็นอยู่
มันคุกเข่ายิง
เอาล่วงไปดิครับล่วงไปดิครับ ยืนเฉยๆก็ล่วงสิครับ มาแล้ว ล่วงไปอีกตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยเฉียว
เฉียวหัวไหล่ไปหน่อยเดียว
ล่วงไปสิครับ
มาดิ อย่าหลบนะเว้ยอย่าหลบนะเว้ย
มันวิ่งมาทางเบนนะ วิ่งมาแล้วน่ะ
หัวทิ่มไปดิ
ล่วงไปดิครับ ตัวเดียวกันไปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแน่เลย
ตัวเดียวกันแหละ
รับกระสุนคู่ไว้ทั้งนั้น เห็นแล้วไกลๆเห็นไกลๆอยู่ตัว
นู่นวิ่งมาวิ่งมา
ไหนเอ่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นครับผมก็ไม่เห็น
นู่นอยู่ตรงหลักขาเคน
จัดไป
สองตัวเลยตรงขาเคนอ่ะ
หัวทิ่มไปเลยครับ
วิ่งมาแล้วตัวนึง วิ่งมาทางเบนอะ
เห็นแล้วครับ ยังไกลอยู่ยังไกลอยู่ยังไกลอยู่
จัดการให้ที
ปล่อยมันก่อน
จัดการให้ที
นี่มันอ้อมอ้อมมางี้เหรอ
ล่วงไหมครับ
โถจะแค่ไหนเชียววะ
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอวะ3บังเนี่ย
มันน่าจะอยู่ข้างในบ้าน
ข้างในไง พร้อมประชิดแล้วบอกนะ
ไปเลยดีกว่าครับ
regroup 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 ครับ regroup สอดส่องอยู่นะ อย่าเพิ่งพลีพลามนะครับ อย่าเพิ่งพลีพลามกันนะครับ ตอนนี้ที่ดูเรือตัวหนึ่งนะ
ผมเห็น2ตัวตรงผม
ยิงล่วงไปหนึ่ง
อ้าวโหตัวเดียวกันเลย
ยิงล่วงไปหนึ่ง
ยิงไม่โดน
ยิงล่วงไปหนึ่ง
นั่นแหละไอตัวนั้นที่ผมกำลังจะยิง เห็นเลยล่วงต่อหน้าต่อตาเลย
<laughs>
แต่ยิงตัวไม่โดน
มันหายไปไหนแล้ววะ
เนี่ยวิ่งมาเนี่ย ล่วง
โอเค ล่วง โอเคครับ เคลียร์ทีละหลังเคลียร์ทีละหลัง อย่าพลีพลาม อย่าพลีพลามนะครับอย่าพลีพลาม มาตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วส่องเข้าไปก่อน ยังไงเดินอยู่ตวง หัวทิ่มไป ที่เหลือนะอยู่ในโรง
ใช่
ฝั่งนี้เคลียร์หมดแล้ว เคลียร์เคลียร์
ฝั่งนี้ก็เคลียร์ครับไม่เห็นครับ
โอเค
บนเคนก็ไม่มี
ไปพี่ ได้เวลาแล้ว ไกลๆมีปะ สักใครสโคบไกลซ่องเลย อุ้ยแหม
เข้าตึกนี้ครับเข้าตึกนี้เลย
นี่มีนะฝั่งซ้ายมีนะ
มีครับมีตัวหนึ่ง
ซ้ายมีนะ
ล่วง
ไปครับแยกซ้ายขวาครับ
เคลียร์
ค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
มีตัวมีตัว
ระวังด้วยระวังด้วย
เรือ
โอเคชั้นนี้เคลียร์ ต่อไปก็ไอ้ห้องแดงพวกนี้แหละ
ไปครับ นี่แหละครับไอ้ห้องแดงพวกนี้แหละ
มีไหม
ดูดิครับมีหัวไหม
ไม่มี ไม่มีข้างใน
ครับห้องโน้น
ระวังระวังด้วยนะครับ
ห้องนี้มีตัวครับ 2-3 ตัวเลย
โอเค
2-3 ตัวเลย
งั้นเปิดประตูแล้วยิงอัดเลย
เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าไอ้ห้องโน้นจะมีเปล่า พร้อมยัง
อ๋อ
เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อก
ระวัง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 โดนนะครับ3 2 1สวย เปิดตึกนู้นครับห้องนี้3 2 1
ล่วง
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
โอเค ไปดูของกันเลย โอ้โห
อ๋อลูกเอเค
ที่ซ่อมปืนเอาไว้ที่เราเดี๋ยวจะจัดการให้ ตังใครเอาไปเลยนะ
จัดไปเลยครับ ผมเอามาแล้วครับลูกเอเคเอามาแล้วครับ
นี่มันคืออะไรเนี่ยแท่งเลยเม็ดเอ็กอะไรเนี่ย
ใครต้องการ ใครจะซ่อมปืนเดือนเอ้ยปืนด่วน <laughs> บอกเรานะ
เอายังครับยังครับตอนนี้ยัง
เราใช้สไนกันเป็นหลักเดี๋ยวจะคราฟที่ซ่อมสไนนะ2 อันเลย
อ่าฮะ
พี่เอาปืนกับลูกกระสุนมานะ
เอาไปเลยครับ
แบบ
เก็บไว้ขายเลยครับพี่บอย พี่บอยมีลูกกระสุนสไนเท่าไหร่ครับ
ที่มีอยู่29
29เอาที่ผมไปอีก5ที่พื้นครับ
เฮ้ย ภารกิจของเราคือบั้งต่อไปอีกนะ
ใช่แบ่งให้พี่บอยมั้ง ผมมีอยู่40 เมตรน่าจะได้อยู่
ไปบังต่อไปเลยไหม เฮ้ยแต่มุมนี้จะดีเหรอ
ใช่ครับ มา
ไปมุมเราอ้อมไปไหม
เอาไปเอา ไปเลย
เฮ้ยตรงนี้มันไอ้นี่นะ โห
มันยังไม่ถึงไหมเหรอ
ก็ตึกข้างหน้าเราเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ตึกหน้าเนี่ย
ตึกนี้แหละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตึกนี้
ไม่ไปดักยิงที่เดิมเหรอ
ตึกนู้น
อ๋อตึกนู้นนะครับมุมขวา
ใช่ ไปดักยิงที่เดิมไหมหรือว่าจะขึ้นตึกนี้แล้วยิง
ตอนนี้ผมอยู่บนตึก
โอเคเอางั้นนะ
แล้วมีที่ยิงด้วย
โอเค จัดไป
ผมเจอแล้วหนึ่งตัวเดินอยู่
กลับเขาให้ อย่าพึ่งนะรอประทับก่อนนอน โอเค
มีบนตึกประมาณ 3-4 ตัวครับบนดาดฟ้า แล้วก็ข้างล่างเดินยืนนิ่งอยู่ตัวหนึ่ง เอาไงเปิดเลยไหม
เปิดเลย
เปิดเลย
ล้วงหนึ่งครับ
สวย
บนตึก ตึกล้วงหนึ่งครับ
มุมนี้มันยิงตัวที่อยู่ในตึกไม่ได้นะไม่เห็นนะ
อุ้ย ปืนไฟ เสียลูกเลยหนึ่งลูก
อืม ลวงเฮ้ยเฮ้ย
น่ะพี่บอยยิง ตัว
มันยิงพี่จากไหนวะ
อ้าว
เข้าหัวเลย
พี่บอยตาย
เออเข้าหัวเลย ทีเดียวเอง
นั่นแหละตัวที่พี่บอยจะยิงอ่ะพี่บอยได้เปลี่ยนเกาะหน้าอย่าง
ไปแล้ว
เข้าหัวเลยเหรอ
เลือด เลือดร้อย
ง่ายท้องเลย
เลือดร้อยนะเมื่อกี้
ง่ายท้องเลยง่ายท้องตอนนั้นตาเลย มันคงต้องขึ้นไอ้นี่ครับขึ้นไอ้ตัวนี้
พอเป็นยัง
ที่ผมยิงให้พี่บอยแล้วเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าไอ้ตัวที่พี่บอยยิงอ่ะไม่โดน
อืมไม่โดน
พี่บอยยิงไม่โดนแล้วผมก็ยิง
ไม่เห็นตัวในตึกอ่ะ มันเคลียร์ตัวในตึกไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
เมื่อกี้เห็นอยู่ตัวในตึกยังไงมันเดิน
อะไร
โผล่หัวมันหน่อยหนึ่งถือปืนอยู่มุม แต่มันจะยิงไม่โดนเอา เราวิ่ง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  ล่วงครับ ล่วงครับล่วงครับ
กระสุนตามมาเลยอะ
ใช่ยิงปุ๊บกระสุนมาเลย
ตัวหนึ่ง
นี่ขนาดเลือดเต็มยังตายทีเดียวเอง
ใช่พี่
เข้าหัวครับ
อืม
มันโหด
เบ็ดเนี่ยไว้ทำอะไรนะเบ็ดอะ
โอ้เป็นโค้งมันมีตึกนี้ตึกหนึ่ง
ใช่สามบ้างมันจะมาสองตึกเลย สองตึกคู่ถ้าดาวอาจจะมีแถวนู้นด้วย tower นั้นด้วย นั่นไงในตึกไงในตึกไง
นั่นแหละแม่ผมกำลังจะยิงตัวนั้นเลยผมก็รออยู่ เว้นคุงยิงไปแล้ว
<laughs> ไอ้ตึกบนเล่นก่อนเล่นได้เล่นก่อนเลยนะ อุ๊ย
อ้าว จะบอกว่าตายเหมือนกันเรียบร้อย
โมซิน
โอ้ตายคู่กันเลยครับ นอนคู่กันเลย
ไม่เป็นไรเกิดบ้านได้
โอ้โห
คือมันเล็งรอแล้วอะไอตัวนั้นอะ ช่องนั้นอะช่องนั้นอะไม่ work เดี๋ยวเราไปตีขนาบค้างดีกว่า
ช่องที่พี่ตายใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่ ทีเดียวกันเลย
ตายที่เดียวกันเลย นอนเกยขากันเลยอะ
<laughs>
ดีนะเกิดบ้าน วิ่งไปแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเก็บชุดแล้วเดี๋ยวผมวิ่งมายิงฝั่งนี้ จะได้ตีขนาบค้างกัน
อ่าฮะ อ่า โอ้เป็นคุณเลยนะ เดี๋ยววางแผนใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยว หามุมใหม่
ไอ
หา
ช่องนั้นมันเหมือนมันเล็งเราแล้วอะขึ้นไปปุ้งเลย
เอางี้ครับเดี๋ยวผมยิงเรียกแล้วกัน
หืม ไม่ธรรมดา ยิงให้แตกตื่น
โอ้โหตัวมันตึกตัวมันตึกนี่ตอนนี้ผมยิงได้เลยนะ
ยิงเลย
ร่วงครับ
อือฮึ ยิงได้ยิงเลยไม่ต้องห่วง
เอายิงเป็นคุงอยู่นะ พี่บอยเก็บจุดให้ถูกตัวนะ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรมันเก็บของใครของมันอยู่แล้ว
อ่า
เก็บของเพื่อนไม่ได้
ใช่
อ๋อ จะมีข้างล่างเดินอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ
ระวังเด้อ ไอตัวโมซินน่ะที่อยู่ในนั้นน่ะมันเล็งรอเราแล้ว
ล่วงดีครับ ล่วงดีครับ แต่มันแม่นจริงนะเนี่ยเข้าหัวเลย
แม่ กะจะเป็นก๊อตโมซะหน่อยใช่นัดเดียวร่วงด้วย โมซินแน่นอน
โอเคครับ เดี๋ยวรอ Benzkung มาเดี๋ยว ไปตรงนู้นนะครับพี่บอย
ตรงนู้นพอเรายิงรอบนอกได้เราเข้าไปชิดได้ไงแต่ถ้ามุมนี้คือเรายิงได้แค่รอบนอกแต่ว่าไปชิดก็ต้องไป
ได้ครับ
หามุมใหม่เลย ยืนอยู่มันคงสอยไม่โดนแล้วมั้ง มา
มันอยู่สองตึกนะ
ใช่ครับอยู่สองตึกเลย แต่ตึกนี้น่าจะน้อยกว่าตึกนู้น เพราะตึกนี้ผมไม่เห็นแล้ว
เก็บหมดแล้วไง
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเข้าตึกนี้เคลียร์ตึกนี้ก่อน หรือว่าจะเคลียร์ตึกสูงก่อน ใจเย็นนะพี่บอยนะ พี่บอยรอบนี้พี่บอยก็เกิดไกลเลยนะอเล็กวิก้านี่พี่บอยเกิดไม่ได้แล้วต้องรอเวลา
เดี๋ยวเราไปเคลียร์มุมฝั่งนู้นให้นะ
เป็น อ๋อเป็นคู่อ๋อไปนู้นเหรอ
<laughs>
งั้นผมก็ต้องไปกับพี่บอยแล้วล่ะ
ทำเลตรงนั้น ไม่เหมาะกับเราอะ
พี่บอยขึ้นข้างบนแล้ว
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนู้นให้
โอ้เสียงวอดังแปลว่าต้องมีในตึก เอาไงดีพี่บอยประชิดตึกไหม
มันต้องไปชิดอ่ะ อย่างนี้มองไม่เห็น
ใช่ทำไมไปชิดไม่ได้
ใช่ แต่เราไม่รู้ไงว่าข้างในมันมีกี่ตัว
มีอยู่แล้วในตึกอะมันมีเพียบอยู่แล้วอยู่ในห้องอะ ตามห้องอะระวังเลย พอยิงปุ๊บนะมันจะกรูกันมา
ผม ประชิดแล้วนะพี่บอยผมประชิดแล้วนะ เดี๋ยวผมใช้มุมมองแป๊บ ทางขวาเคลียร์
โอ้โหมุมนี้สบายจริงๆ ไม่ต้องห่วงเราเรียกแล้ว
เราก่อนครับพี่บอย
เราเรียกพวกมันแล้วไม่ต้องห่วง
โอเค ไปขึ้นข้างบนกันครับ
ระวังนะมันแตกตื่นแล้วนะ
เฮ้ยบันไดอยู่ไหนวะเนี่ย
ล่วงไปหนึ่ง
นี่ไม่ได้อยู่นี่อยู่นี่
ระวังนะพี่บอยไป
ไม่โดน
อือฮึ ปืนเสียงปืนอะไรวะเนี่ย
อ่ะชั้นนี้ก่อนไหม
พี่บอยระวังนะ
ชั้นนี้ก่อนไหม
AK ค่อยๆเคลียร์ไปทีละชั้นนะจ๊ะเดี๋ยว sniper ทำงานให้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้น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 
พี่บอยระวังอย่าอยู่ช่องหน้าต่างพี่บอยอย่าอยู่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
<coughs>
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าอยู่ช่องหน้าต่างอย่าอยู่ช่องหน้าต่าง มีเสียงเท้ามาพี่บอย โอ้โห เลือด89
ตวง
โล่งโล่งพี่บอยอย่ายืนโล่งๆครับ มันแม่นจริง โอ้โห พี่บอยพี่บอยพี่บอย อ่า
อ่ะ
โอ้โหพี่บอยไอ้นั่นผมทีกันผมทีกันผมที
อ่า
เลือดเหลือ10อย่าดิ ยืนรอเลย เดี๋ยวดิมันช้า พี่บอยมาหาผมเลยก็ได้นะ อย่าไปยืนบวก
นี่อยู่ตึกนู้นกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันวิ่งมาจากตึกนู้น
เขาหัวไปดิ เดี๋ยวผมเคลียร์ในช่องตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวตามไปนะ เคลียร์ตามช่องพวกนี้ก่อน มันจะได้ง่าย มันจะได้ไม่ยิง พี่บอย กับคิวคิว โอเค ที่เหลือก็ไม่มีแล้ว น่าจะวิ่งไปหาคิวมันแล้ว โอเค
อ่าฮะ
เราจะทำการเข้าชาร์จ
คนเดียวไหวเหรอ
เรามีที่อันนี้อยู่ไง
แต่พี่บอยเปลี่ยนชุดได้นะชุดไอ้นี่สีเหลือง
ระยะนี้ก็เรียบดีครับ อันแน่ มีตัวประชิดเรา
หมดเส้น
ไหนวะ
พี่บอยเก็บ ชุดใส่กระเป๋าไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเลย
จ้ะไปเก็บใส่แล้วกัน
เก็บกางเกงมาด้วยนะครับเราจะได้ครบชุด
หัวทิ่มไปดิ
แล้วพี่บอย จะเก็บชุดเนี่ยเอาไว้ขายชุดที่พี่บอยใส่ หลายตังค์อยู่
มีตัววิ่งมาประชิดเรา
ไป ไปทางเบน
เอาไงครับ
ไปทางเบนเลย
ไปตึกนู้นเลยนะ
ล่วงไหมไม่ล่วง
ระวังนะครับพี่บอยอย่าวิ่งพลาดระวังขวา ผมบอกแล้วระวังขวา ระวัง
เพียบเพียบนะระวังนะ เรายังเคลียร์ให้หมดนะระวัง
มางี้ตวง
พี่บอยขวาผมเดี๋ยวผมดูซ้าย เดี๋ยวผมดูซ้ายพี่บอยดูขวา
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่บอยอย่าชิดกำแพง เดี๋ยวมันมาประชิดตัว
หมดแล้วหมดแล้วได้ยินเสียงวิ่งแล้ว
โอเคกำลังจะเข้าไปช่วยแล้วนะ
พี่บอยมีเสียงเท้านะ
ข้างบนเปล่า
เป็นไงบ้างฝั่งนู้น นี่มาตึกนี้กันแล้วเหรอ
ใช่
โอเคกำลังจะเข้าไปช่วย
เฮ้ยตอนนี้ผม ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนมั่งเสียงเท้าเยอะมาก
ข้างบนข้างบน
ขอพันแผลก่อน
ข้างล่างไม่ต้องห่วงเราเก็บหมด
เป็นคุณกำลังฉายเดี่ยวเลยใช่ไหมนะ
ใช่
ระวังนะ ข้างบนนะ
เดี๋ยวพี่บอยขอโทษ
ข้างบนข้างบน
ผมจะเคลียร์ข้างล่างก่อนเคลียร์ข้างล่างให้เป็นคุงก่อน
ข้างล่างเราเคลียร์แล้ว ข้างล่างเคลียร์แล้ว
โอเค
เหลือข้างบน
เป็นคุงขึ้นชั้น2เลยครับ
ฝั่งนู้นหมดแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ ชั้นบนมันก็กุกกักกุกกักกุกกักเลย โอ้โหพี่บอยอัดเป็น อันนี้เลยอ่ะ
เคลียร์มาแล้วนี่ชั้นสองอะ
อ่าฮะ
ตามห้องเคลียร์มาแล้วใช่ไหม โอเค ตรงนี้โล่ง
ขึ้นชั้น 3ไหมครับ
พี่อยู่ชั้นพี่อยู่ชั้นสามนะ
เฮ้ย อ้าวโอ้โหตกใจ พี่บอย 3 2
อ้าว
1ใช้มุมกล้องมองครับพี่บอย
หมดแล้ว
เคลียร์
เคลียร์ไปแล้ว
โห
อ๋อเคลียร์แล้วครับ
มาอยู่ตรงเราหมดเลย <laughs> P900 ใครเก็บไปเป็นคอลเลกชันป่ะ P900 เรามีแล้ว
เฮ้ยผมเก็บอ่าฮะ โอ้ยชุดนี้เท่ว่ะ กางเกงดำอ่ะ
<laughs>
โอ้ยกระเป๋าเราจะเก็บไปขายยังไงดีวะเนี่ย
เรียบร้อยครับภารกิจนี้ สบายเบื่อ
แต่ว่าแจ้ม
เขียวหกบังครับ <laughs> เขียวหกบังครับทุกคน
เบนคุ้งเก็บไอ้ สีดำนี่ไปด้วยครับเอาไว้ครับครับทำที่ซ่อมปืน
อือฮึ โอเค
อ่า ตังค์ผมเก็บเลยนะ
เก็บเลยครับ
โอเคครับแล้วกระเป๋านี้เอาไปขายยังไงดีวะเนี่ย
ไม่ได้ เอาไปไม่ได้
ใช่ สโคป ไอพี่บอยยาขายได้ครับ
ลูกซอง ของแพง เปิดให้เก็บไปหมดอะย่อยเศษไปขายได้นะ
อ่าฮะ
เออย่อยเศษไปขาย สีเขียวหนึ่งลูกบอล อ๋อนั้นดาดฟ้าไม่น่ามีอะไรแล้ว
อ้าวตัว ดาดฟ้าไม่มีอะไรเลยครับ ต้องอีก เฮ้ยจริงๆมันตึกนี้ไหมเหรอต้องใส่ตัวน่าจะหายไปแล้ว
เคลียร์ครับเคลียร์ที่เหลือก็เก็บตังค์ครับ หาเก็บตังค์ตามตัว กระสุน AKQ เพียบเลยสบายเลย
ตรงไหนครับ
ไอตัวพวกเนี้ย มีแต่ AK นั่นเลย
ยังไม่เจอ ยังไม่เจอเลยนะเนี่ย
เนี่ยเราย่อยปืนเล่นแล้วเนี่ย
แต่มันเป็น AK มันเป็น AK อเคอย่างหนึ่งอะดิ
AK ใหญ่เลย
เหรอ
กระสุนเดียวกับ RPK อะ
ทำไมผมไม่เจอวะ
นะอันนั้นก็กระสุน AK เอาละครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่ที่สูงๆให้รู้ว่า ผมทำได้
อืม
เคลียร์6บังครับทั้งหมดวันนี้ เย้ตะเบะด้วยไหมฮะ ครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราส่วนใครที่ดูเราเล่นแล้วอยากให้เราแบบไปทำภารกิจไหน ใช้อาวุธอะไรก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเรายินดีที่จะไปทำให้คุณนะครับผม สวัสดีครับ